มาเก็บคำช่วยกันต่อนะครับ เริ่มต้นในบทที่ แปด ตัวช่วยกะ กะ อยู่กลางประโยคนะครับ จะแปลว่าแต่บอกความขัดแย้งนั่นเองนะครับยาสุยเดสกะโออิชิคุไนเดสถูกแต่ ไม่อร่อย ไม่กินดีกว่านะครับยาสุยเดสกะโออิชิคุไนเดส ก็ตรงข้ามกันนะครับ บทที่ เก้า บอกหัวข้อนะครับสำหรับกลุ่ม adjective แล้วก็ verb ต่อไปนี้ก็ใช้กับตัวช่วยกะ ก็คือเป็น adjective ที่ต้องการกรรมนะครับ ใส่ตัวช่วยกะเข้าไปสกิคิไรโจซึเฮตะวาการิมัสและอาริมัสนะครับ บอกความเป็นเจ้าของ ก็คือใส่คำนามเข้าไปนั่นเองนะครับ ถ้าคำนามพวกนี้มันติดอยู่กับ adjective แล้วก็ verb เหล่านี้นะครับสกิ คิไร โจซึ เฮตะ ชอบไม่ชอบ เก่งไม่เก่ง ถนัดไม่ถนัดนะครับ พวกนี้ใช้กับตัวช่วยกะนะครับคิไรเป็น adjective นะนะครับ คิเดคิไรยูเมพวกนี้เราไปทวนเอาเองนะฮะวาการิมัสเข้าใจ เข้าใจอะไรใช้กับ ตัวช่วยกะนะครับ มีมีในครอบครองนะครับสำหรับบทนี้ก็ใช้กับตัวช่วยกะ กะ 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 แล้วก็อันนี้ก็เหมือนภาษาไทยนะครับยาคุโซคุ ยาคุโซคุมีนัดนะครับโยจิมีธุระจิคังมีเวลา ยาคุโซคุกาดิมัสโยจิกาดิมัสจิคังกาดิมัส อ่ะเมื่อกี้มีอันนี้เนาะคุรุมะกาดิมัสคาเมรากาดิมัสมีรถมีกล้องนะครับอยู่ในครอบครองของเรา ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ日本料理が好きです。わさびが嫌いです。日本語が上手です。テニスが下手です。漢字がわかりますか？皆さん漢字がわかりますか？บทที่ เก้า นะครับ มีฟุกุชิเยอะ ฟุกุชิคืออะไร adverb นะครับ ตามหลัง adverb เนี่ยจะไม่มีตัวช่วยนะครับ อย่างเช่นกินบ่อยๆนะครับ魚をよく食べます adverb มักจะตามด้วยอะไร ตามด้วย verb นั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ adverb นะครับ add เข้าไปหน้า verb อันนี้แปลว่าบวกเนาะ บวกเข้าไปหน้า verb นะครับ หรือตามด้วย adjective ก็ได้นะครับ adverb ตามด้วย verb แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น adjective เนาะ อย่างเช่น อร่อยมากใช่ไหม อร่อยเป็น adjective นะครับ とてもおいしいです แบบนี้เนาะ ก็ใส่แทรกเข้าไปนะครับ หน้า verb ได้เลยนะครับ หลังตัวช่วยหน้า verb แบบนี้นะฮะ หลังตัวช่วยหน้า verb อันนี้ตัวช่วยอะไร กินปลา魚を食べますก็ใส่ adjective เข้าไปนะครับ บางทีก็เอาอาจจะไปเลื่อนลอยอยู่ข้างหน้าก่อนก็ได้นะครับ มันสามารถย้ายที่ได้ あんまり上手じゃありません あんまりก็ใช้กับรูปปฏิเสธเห็นไหมพวกนี้ต้องไปเก็บนะครับฟุกุชิก็จะจำเหมือนคำศัพท์คำหนึ่ง บางตัวก็ใช้กับรูปปฏิเสธ ก็ไปดูเอานะครับ แต่บางตัวเวลาพูดก็ไม่ใช้กับรูปปฏิเสธเสมอไป อันนั้นก็ต้องไปเก็บอีกทีนะครับ อย่างเช่น 全然เนี่ย 全然いいですよ โอเคเลย อันนี้คือดีนะครับ 全然おいしい ไม่ใช่แบบว่าไม่อร่อยเลยใช่ไหมครับอุ๊ย อันนี้อร่อยอ่ะ โอเคใช้ได้นะครับ ต่อไปข้อบทที่สิบนะครับ มีอะไรใช้กับตัวช่วยกะ いる ใช่ไหมกับ あるนะครับ บอกสิ่งของนะฮะ คนสัตว์ก็ใช้กับ いるนะครับ สิ่งของก็ใช้กับ ある มีอะไรใช้กับตัวช่วยกะ บอกสถานที่ที่มีอยู่ ก็ใช้กับตัวช่วยนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูตัวช่วยเราต้องดูอะไร verb ก่อนเลย verb verb เห็นไหมครับ ดูข้างหลังไง เนี่ยเป็น adjective ใช่ไหม adjective เป็น verb ไปดูข้างหลังก่อนนะครับ เป็นตัวกำหนดตัวช่วย เพราะฉะนั้นมันเลยต้องสรุปมาจากข้างหลังไง มันจะสรุปตัวช่วยนี้ใช้กับอะไร เอานี้มันจะกว้างมากนะครับ บอกสถานที่ที่มีอยู่ เหมือนลูกศรพุ่งเข้าไปแล้ว เฮ้ย มันอยู่ที่นั่นนะ 地下に紅茶売り場はあります ที่อะไร ที่ใต้ดินนะครับ มีแผนกขายโคจะชาฝรั่งนะครับ black tea 紅茶売り場は地下にあります อันนี้แค่เปลี่ยนเอามาเป็นหัวข้อนั่นเองนะครับ แผนกขายชาอยู่ใต้ดิน บอกสถานที่เหมือนเดิม เห็นไหมบอกสถานที่เหมือนเดิม ใช้ตัวช่วยนี้ วะนี่เขาเอาขึ้นมาเป็นหัวข้อนะครับ ต่อไปถ้าเราระบุตำแหน่งนะครับ อูเอะชิตะมาเอะอุชิโรมิกิฮิดารินาคะโซโตโทนาริชิคาคุไอดะโอคุระบุตำแหน่ง เพิ่มเข้าไปก็ใช้ตัวช่วยโนะเข้ามาขยายนะครับ แล้วระบุสถานที่ที่มีอยู่ แล้วบอกสถานที่ที่มีอยู่เหมือนเดิม verb มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ verb มันเป็น いますありますแบบนี้นะครับ ก็บอกสถานที่เหมือนเดิม อย่างเช่น カバンの中にカバンの中にペンペンがありますในกระเป๋ามีปากกา โอเคนะฮะ เราค่อยๆเก็บไปนะฮะ ตัวช่วยบอกสถานที่ก็มีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมลูกศรชี้เข้ามา อยู่ที่นี่ มันอยู่ที่นี่ ปากกาอยู่ที่นั่น คุณยามาดะอยู่ที่โน่นนะครับ ชี้เข้าไป ต่อไป อ่าบทนี้นะครับ ยังไม่จบก็จะมียะแล้วก็นาโดนะครับ ยะแปลว่าและและอื่นๆนะครับเก้ารอเก้าเป็นต้นนั่นเองนะฮะเป็นการยกตัวอย่างเข้ามาเฮยาโนนาคานิเบดโดยะซึคุเอนาโดกาดิมัสในห้องมีอะไรครับ มีเตียงนะครับ มีเตียงและโต๊ะนะครับซึคุเอะแล้วก็มีอื่นๆ นี่เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ก็อาจจะมีทีวี มีตู้เย็นนะครับ มีบลาบาบา แต่ถ้าเซนเซเปลี่ยนตัวนี้เป็นโต๊ะนะครับเบดโดโตะซึคุเอะกะอาติมัสแสดงว่าห้องมีแค่เตียงกับโต๊ะนะครับ อย่างเช่นคันจิบางทีก็ง่ายๆนะครับ ก็เก็บไปก็ได้ โต๊ะก็มีส่วนประกอบของไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะนั่งแบบนี้นะครับ เป็นโต๊ะสมัยก่อน เห็นไหมบางทีเราก็ต้องสร้าง story แล้วก็สร้างภาพในหัวขึ้นมาเองนะครับ ใครอยากเรียนคันจินะครับเซนเซอยู่ในคลาสคันจิ basic ห้าร้อยตัวนะครับ พิมพ์คันจิห้าร้อยก็น่าจะขึ้นมานะครับ วงเล็บเรียนญี่ปุ่น Notto Sensei เลยนะฮะ ลองดูในกลุ่มดู ต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะครับ เหมือนเดิมมันมีลักษณะนามเพิ่มเข้ามานะครับ ลักษณะนามก็อย่างเช่นสองคันใช่ไหมสองคนสองแผ่นสองอัน อันนี้ที่เราต้องไปท่องใช่ไหมครับคุรุมะกะนันไดอาริมัสกะนิไดอาริมัสบอกจำนวนเนี่ยนะครับ พวกบอกจำนวนเนี่ยคล้ายๆ adverb เมื่อกี้เลย adverb คือใส่เข้าไปหน้า verb หลังตัวช่วยหน้า verb ไม่มีตัวช่วยนะครับ ใส่แทรกเข้าไปได้เลย หลังตัวช่วยหน้า verb อันนี้หลังตัวช่วยกะหน้า verb อาริมัสเห็นไหมใส่แทรกเข้าไปนะครับ มีสองคัน ต่อไปบทที่ สิบสอง นะครับ มีการเปรียบเทียบเข้ามานะครับ มี สอง ตัวเลือกก็ใช้โต๊ะ โต๊ะ อันไหน สอง อันก็โดจิระเข้าไปนะครับ โดจิระกะ แล้วตามด้วย adjective นะหรือ verb นะครับ เนี่ยตัวช่วยกะนะครับ ที่เป็นเหมือนประธานเนี่ย ก็มักจะใช้กับ adjective แล้วก็ verb นะครับ ส่วนจะมีอะไรมาแทรกก็จะเป็นพวก adverb กับลักษณะนามเมื่อกี้เนาะ พวกนี้นะครับจะช่วยให้เราเรียงใน part ดาวได้นะครับ เมื่อไปสอบ เจ แอล พี ที มาดูตัวอย่างครับ仕事と学校とどちらが面白いですかอันนี้อาจจะตกไปนะครับどちらが面白いですかงานกับที่โรงเรียนเนี่ยอันไหนสนุกกว่ากันนะครับ ถ้าตอบอันใดอันหนึ่งก็โนโฮกะ อันนี้ก็รูปเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งนะครับ学校の方が面白いですหรือสนุกทั้งคู่どちらも面白いですหรือไม่สนุกทั้งคู่ก็ใช้どちらもได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นได้ทั้งบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธนะครับどちらも面白くないですไม่สนุกทั้งคู่เลยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าให้หัวข้อมานะครับบอกหัวข้อใช้ตัวช่วยเดะ นะแล้วก็เป็นตัวคำถามนะครับเหมือนเมื่อกี้เนาะก็ตัวช่วยกะเข้าไปนะครับ นี่ ใส่ number one เข้าไปนะครับ number one อิจิบัง อิจิบัง一年でいつが一番暑いですかในหนึ่งปีนะครับเมื่อไหร่ร้อนที่สุด หัวข้อหัวข้อเดะนะครับตัวคำถามใช้กับตัวช่วยกะตัวคำถามกะ question word กะนะครับใส่ number one อิจิบัง ตัวคำถามก็ไปทบทวนนะครับมันจะมีเดี๋ยวจะมีท้ายของสรุปอันนี้ด้วยนะครับใคร เมื่อไหร่ที่ไหน ใช่ไหมใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปข้อสิบสามนะครับ บอก ความอยากได้ของเราใช้กับกะ ห้องหลังเนี่ยเป็น adjective อยู่แล้วนะครับโฮชิอยากได้อะไรนะครับใช้กับตัวช่วยกะคุรุมะกับโฮชิเดสอยากได้รถ ออกจากสถานที่นั้นออกจากสถานที่นั้นเข้านี้ เนี่ยเริ่มมีการ movement แล้วนะครับเข้านี้ นี่เข้านี้อยู่นี่นะครับ นี่เข้านี้นะครับคิดสเตนนี่ไฮดิมัส เข้ามีการ move ใช่ไหม จากสถานีเนี่ยเราอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเราย้ายเข้าไปที่นี่นะครับเป็นลูกศรเข้าไปนะครับเข้านี้นะครับ ให้จำว่าเข้านี่ เข้านี่ เข้านี่ ออกโอ โอออกไปแล้วเหรอเฮ้ยเขาออกไปแล้วเหรอนะครับเฮ้ยแล้วก็ผ่านไปแล้วเหรอโอผ่านไปแล้วเหรอนะครับ เข้านี้ออกโอผ่านก็โอนะครับผม เฮ้ยเขาผ่านไปแล้วฟิวนะครับเร็วมากเลย กลับมาที่ตัวอย่างอยู่ไหน กักโคเดมัสออกโรงเรียนนะครับออกจากโรงเรียนในที่นี้ก็คือการจบการศึกษานะครับโอเมเดโตโกไซมัส มีค่าเท่ากับอะไร สุดซึเกียวนะครับสุดซึเกียวชิมาสตะ จบการศึกษา แต่ถ้าออกจากสถานที่อื่นๆก็ได้นะครับก็เป็นออกทั่วไปเลยนะครับ เฮยาโอเดมัสออกจากห้อง เฮยานิไฮดิมัสเข้าห้องเดินเล่นเป็นการเดินผ่านๆนะครับเห็นไหมมีการเคลื่อนที่นะครับมีการเคลื่อนย้ายซัมโปชิมัส โคเอโนะซัมโปชิมัสเดินเล่น เวลาเราเดินเล่นนะครับก็เดินผ่านๆผ่านสวนสาธารณะไป ไปไหนอีกวิ่งผ่านนะครับเดินผ่านบินไปยังท้องฟ้าโซลาโอจิยูนี่เนี่ยผ่านหมดเลยนะครับไปเที่ยวก็เดินผ่านๆเป็นทัวร์ชะโงกนะครับ ก็คือตัวไหน ที่ใช้กับตัวอะไรนะครับเราก็เอามา list ไว้ แล้วก็เอามาลิงก์กับทีมนี้แหละสามทีมนี้นะครับเข้านี้ออกโอผ่านโอแบบนี้ ต่อไปอะไรเนี่ย ถึงนี่แล้วนะครับก็จะบอกว่า ไปทำอะไรบอกวัตถุประสงค์นะครับบอกวัตถุประสงค์ที่ไปมากับ ชินจูกุเอะโกฮังโอทาเบนิอิกิมัส จะไปกินข้าวนะครับที่ชินจูกุ ไปบอกสถานที่ที่ไปใช้อะไรตัวช่วยเอะใช่ไหมครับทีนี้เราบอกวัตถุประสงค์ verb must ตัด must เติมนี้ คำนามเติมนี้ได้เลยนะครับเอออันนี้บอกวัตถุประสงค์นะครับทาเบนิอิคิมัสโนมินิอิคิมัเซนกะไปดื่มด้วยกันไหมนะครับ ถ้าเป็นคำนามอย่างเช่นเบนเคียวนิอิคิมัสนะกลุ่มสามตัดชิมัสออกได้เลยนะครับสกีนิอิคิมัสฮอกไกโดเอะสกีนิอิคิมัสจะไปเล่นสกีที่ฮอกไกโดนะ บทนี้ก็ใช้บ่อยนะครับในเรื่องของบอกวัตถุประสงค์ที่ไปมากับเพราะเวลาเราพูดเราก็ชอบใช้เนาะเอ้ยไปเที่ยวกันไหมไปกินกันไหมไปดื่มกันไหมอย่างนี้นะครับ เวลาเราชวนใครเนาะ ต่อไปบทสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ บอกทิศทางนะครับบอกทิศทางเพิ่มเติมก็คือการเลี้ยวนั่นเอง มันก็ทีมไปมากลับได้หมดนะฮะเซนเซพูดไปแล้วเลี้ยวขวานะครับมิเกะมาการุ เลี้ยวซ้ายฮิดาริเอะมังการิมัส มิเกะมากาเตกุดาไซกรุณาเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเป็นการเข้าออกหรือผ่าน เข้าออกหรือผ่าน ไม่ใช่เข้านะครับเป็นการผ่านนะครับถ้าเลี้ยวผ่านสี่แยกใช้ตัวช่วยอะไรเข้านี้ออก โอผ่าน ก็โอนะครับ 信号をมา右へ曲がります交差点を右へ曲がりますเลี้ยวผ่านสี่แยกเลี้ยวผ่านไฟแดงไปนะครับแต่ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยบอกทิศทางใช่ไหมครับสามารถเปลี่ยนเป็นตัวช่วยนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอ๊ะเนี่ยมันก้องแก๊งมากนะครับข้อสอบก็เลยไม่ค่อยเอามาออกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี้เป็นโอเป็นเดะเป็นกะไปนะครับ ต่อไปทีมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ บอกเป็นประธานเนี่ยฝนมันตกฝนมันทำกริยาตก ใช่ไหม อาเมกะฟูรุอาเมกะฟูริมัสฝนมันจะตกนะฮะฟูริมัสใช้กับทีมที่มันตกลงมานะครับยูกิกับฟูริมัสอาราเล่ก็ได้นะครับเป็นลูกเห็บอาราเรกับฟูริมัสตะมีลูกเห็บตกนะครับและนี่คือคำช่วยนะครับและเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับโคเรเดะโอวาริมาโช お疲れ様でした。
よし、俺も頑張るぞ。
どうぞ頑張ってください。